เหนื่อยแล้ว พ่อพ่อพ่อ
เป็นไงล่ะ
หนูขอเงินหน่อย
ขอเงินหน่อย
ใช่
มาจากไหนนี่
มาจากเล่นตะกร้อ
เตะตะกร้อ
ใช่
เอามาขอเงิน
ใช่
เอาเงินไปทำอะไร
เอาไปซื้อขนม
ซื้อขนม
ใช่
พ่อไม่มีหรอก
แต่หนูมีนะ
มีอะไร แล้วจะมาขอพ่อทำไมแล้วมีแล้ว
แต่ไม่ใช่เงิน
อ้าวแล้วอะไร
มีความลับเกี่ยวกับพ่อ
มีความลับเกี่ยวกับพ่อ
ใช่
ความลับอะไร
แน่หนูเห็นนะ
มองใด
อยู่ข้างรถ
ข้างรถเที่ยวต้องอยู่ตรงไหน
ตลาด
อยู่ตรงตลาด
ใช่
ว้ายมึงเห็นบ่
ใช่
ว้ายไปสร้างว่าแท้
ถ้าไม่ให้ยี่สิบบอกแม่แน่
ว้ายว้ายจะบอกแล้วแม่มจะให้
เป็นยังกันเลย
ยี่สิบบาทปะลูกไปไปลูกไป
ยังกัน
ไปไปไปซื้อลูกไป
มีความลับยังกัน
บ่มีบ่มีห่วย
อย่าให้ฮู้นะบักเฒ่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยว
ไปลูกไปไป
โอ้เฒ่าห่านี่แม่
เกือบตายกู